สวัสดีครับโคกหินตั้งต้องแทรกเตอร์ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้วันที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางเราเติมสินค้านะครับ นำเข้าหลายรายการนะครับหนึ่งหกสี่ หนึ่งแปดห้านะครับสองเมตรยี่สิบนะครับมีครบนะครับท่านใดสนใจสินค้านะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้บริษัทนำจัดส่งให้เรานะครับโดยถึงที่นะครับร้านเรานะครับขายในราคา นะครับบริษัทเลยนะครับไม่มีบวกเพิ่มนะครับราคาสอบถามได้นะครับเพิ่มเติมได้นะครับ ร้านเรานะครับมีหน้าร้านนะครับ นี่ครับ หน้าร้านจะมี ตอนนี้ร้านเรานะครับมี มีอยู่สองสาขานะครับสาขาแรกเป็นโรงกลึงทันทีการช่างนะครับอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบัวใหญ่นะครับ สาขาสองนะครับ อยู่ที่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับห่างกันนิดนึงนะครับ แต่โรตารี่จะไว้อยู่ที่ตลาดบัวใหญ่นะครับ นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับแต่เงินไม่พอเงินไม่ถึงนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ที่สินเชื่อศักดิ์สยามนะครับทุกสาขาทั่วประเทศนะครับท่านใดที่ ยังไม่ทราบนะครับว่า ศักดิ์สยามมีสาขาไหนอยู่ใกล้บ้านนะครับโทรสอบถามผมได้นะครับเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรอีกสักครั้งนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สอง เก้า สี่ สอง ห้า ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หกนะครับ ทางร้านเรานะครับจัดนำเข้านะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเมตรแปดห้านะครับราคา ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยนะครับตัวเมตรหกสิบสี่นะครับห้าหมื่นหนึ่งพันนะครับ นะครับท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ นี่นะครับหนึ่งแปดห้านะครับหนึ่งหกสี่อยู่นี่นะครับอยู่บนรถนะครับ ทางร้านเรานะครับนำเข้าหลายรายการเลยนะครับวันนี้ ครับ วันนี้นะครับขอบคุณบริษัทฟาร์มเทคเป็นอย่างสูงนะครับที่จัดส่งให้เรานะครับนะครับตามกำหนดการนะครับนัดวันนี้ก็วันนี้มาถึงเลยนะครับขอบคุณบริษัทฟาร์มเทคเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ